สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาผัดค่ะบะหมี่แห้งเกี๊ยวนะคะ แห้งเกี๊ยวผัดผักรวมนะคะ เราจะใช้ผักพื้นบ้านที่เรามีอยู่นะคะ มีผักบุ้ง มีนี่อีถั่วงอกนะคะ แล้วก็มีถั่วนะคะ เราจะใส่รวมไปนะ แล้วก็มีไส้กรอกนะคะ เราจะใช้ซอสมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนะคะ ใส่ แล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ ของเขามีอยู่แล้วนะ นี่แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เรามาผัดเลยค่ะ ผัดบะหมี่แห้งเกี๊ยวทรงเครื่องนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ อร่อยแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมเอาน้ำมันก่อนนะคะค่ะ เราก็จะใส่ไปในนี้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมน้ำมันนะคะ น้ำมันก็อยู่ในตู้นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราขอขอเปิดหน่อยนะคะอ่าตู้เก็บของโดยเฉพาะเลยจ้า นี่นะคะ เราก็จะเติมน้ำมันไปหน่อยนึงนะอ่าน้ำมันนะคะ แค่นี้แหละค่ะ เราเปิดแก๊สเลยจ้ะไฟมันอ่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนนะคะ เครื่องปรุงนะคะ เราก็จะใส่ตามใส่ซอสนี่ลงไปก่อนนะคะ ใส่ซอสเห็ดหอมค่ะ ลงไปก่อนนะคะค่ะนะคะให้เขาเหลืองๆก่อนนะคะ ก็เติมน้ำลงไปค่ะเนี่ยไฟไฟเขาแรงไปนะคะ ต้องเอาไฟอ่อนจ้ะนี่นะคะ ให้ร้อนๆไปเลยค่ะค่ะค่ะอันดับแรกเราต้องเติมด้วยน้ำนี่นะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลลงไปค่ะ ให้แบบว่าเนื้อเขาเข้ากันนะคะ เขาจะร้อนหน่อยนะ เติมผงปรุงรสไปก่อนเลยค่ะ จะมีนะคะเกี๊ยวทอดนะคะ เกี๊ยวจะเป็นอันแบบเล็กๆนะคะใส่ผงปรุงรสไปค่ะ ใส่เครื่องปรุงนะคะนี่เครื่องปรุงหมดเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ คนไปเรื่อยๆแล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำนะคะเติมน้ำลงไปนะคะ คนไปอย่างนี้นะคะ ผสมด้วยนี่นะคะ ให้มีกลิ่นหอมเกิดขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเราใส่หมูยอไปก่อนหมี่หมี่เขาจะสุกเร็วนะคะ ใส่ไปก่อน ค่ะ ใส่หมูยอไปก่อนเลยจ้ะ แล้วเราก็มาใส่ผักก่อนนะคะ ใส่ผักแล้วค่อยเติมหมี่นะคะเพราะผักมันจะสุกยากก่อน ใส่ไปก่อนนะคะ สูตรเราเอง ผักบุ้งผักเบิ้งนะคะรสแซ่บๆไปเลยจ้า นี่ค่ะให้ร้อนๆเลยค่ะ เติมด้วยพริกป่นลงไปนะคะ พริกป่นลงไป เติมน้ำส้มนะคะน้ำส้ม หยอดไปนิดนึง จะอร่อยแล้วใส่หมี่ที่หลังค่ะ ไฟจะแรงไปหน่อยนะคะ ให้ผักสุกๆก่อนค่ะ สุดท้ายเราก็ใส่หมี่นะคะหมี่ บะหมี่เหลืองนะคะ เอาแช่น้ำสักพักหนึ่งก่อนนะคะ สีออกสดใสพักซ่าไปเลยจ้า จะน่ากินนะคะ นี่นะคะซอส เอาให้หมด ค่ะพอแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหน นี่นะคะมะเขือเทศใส่ไป ค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีนะคะบะหมี่แห้งนะคะ บะหมี่แห้งนี่นะคะ บะหมี่แห้ง เกี๊ยวกรอบนะคะเดี๋ยวจะมีเกี๊ยวใส่ต่างหากนะ อร่อยอร่อยเลยค่ะเดี๋ยวเราก็ พักก่อนนะคะเราจะมาลองชิมดูนะคะเราก็จะเติมน้ำปลาเนี่ยค่ะปิดแก๊สแล้วไม่เป็นไรก็เติมน้ำปลาไปได้นะคะเหยาะไปนิดเดียวอย่าเหยาะเหยาะมากนะ นี่นะคะเหยาะไปแค่นี้นะคะ ค่ะ บะหมี่แห้งเกี๊ยว บะหมี่แห้งเกี๊ยวนะคะ บะหมี่แห้งเกี๊ยว ซอสมะเขือเทศจ้ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูยอนะคะ บะหมี่ บะหมี่แห้งเกี๊ยวหมูยอนะคะซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ มันจะแห้งนะคะ นี่ เราใช้ผักรวมสามชนิดใช้ถั่วนะคะแล้วก็ผักบุ้ง ถั่วผักบุ้งนะคะสามชนิดเลยรวมกัน เดี๋ยวเรามาตักใส่จานนะคะ นี่ค่ะ สามชนิดนะคะรวมกันเลยจ้ะ นี่นะคะ ทรงเครื่องไปเลยนะคะมีพร้อมหมด บะหมี่แห้งนะคะเกี๊ยวซอสมะเขือเทศ รสอร่อยเลยจ้าซอสมะเขือเทศนะคะ เราก็ดัดแปลงไปเรื่อยๆนะคะเราอยากชิมบะหมี่ไหนเราจะทำรสชาติไหนนะคะเราก็ดัดแปลงนะคะ ดัดดัดแปลงเอานะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวเราก็มาตกแต่งนะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ เราเก็บ อุปกรณ์ก่อนจ้านะคะเช่นเคยนั่นแหละค่ะก็จะมีนะคะพริกป่นเหมือนเช่นเคยนะคะ อันนี้รสอร่อยมากเลยนะคะใครยังไม่กินก็ลองทำดูนะ เดี๋ยวเราจะใส่เกี๊ยวทอดนะคะเกี๊ยวของเขาก็จะเป็นเล็กๆนะคะอันนี้นะส้มก็ จะเอาเกี๊ยวออกมานะคะ ค่ะนี่เกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะเราก็จะโรยเกี๊ยวไป นะคะโรยเกี๊ยวนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะบะหมี่นะคะ บะหมี่แห้งเกี๊ยวทอดนะคะ บะหมี่แห้งเกี๊ยวเกี๊ยวคือเกี๊ยวเล็กๆนะคะ บะหมี่บะหมี่แห้งนะคะ บะหมี่แห้งเกี๊ยวหมูยอนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะเราใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะรสนะคะอร่อยมากเลยจ้านะคะค่ะก็ให้มี ที่ทำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือว่า เราก็จะมี หมูยอนะคะสมุนไพร ถั่วผักยาวผักบุ้งถั่วงอกที่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะเราก็เอามาดัดแปลงนะคะให้เป็นรสเด็ดๆไปเลยนะคะรสเด็ดๆไปเลยจ้ะนะคะอันนี้ก็คือ ผัดหมี่แห้ง เกี๊ยวนะคะผัดหมี่แห้งเกี๊ยวนะคะผัดหมี่แห้งเกี๊ยวหมูยอนะคะสมุนไพรนะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะก็จบลงแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ เกี๊ยวทอดนะคะบะหมี่แห้งบะหมี่แห้งเกี๊ยวนะคะหมูยอนะ และซอสมะเขือเทศนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ